หนูอ๋อก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กับพี่ปอนผู้กำกับรวมถึงนักแสดงทุกคน ก็มีคุยกันตลอดค่ะ ว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ก็เป็นกำลังส่วนหลักเลยก็เป็นกำลังใจให้กับทางพี่ปอนพี่พิงอะไรเงี้ยว่าแบบก็ขอให้เราแบบ เอ่อมีกำลังใจเยอะๆ แล้วก็ผ่านมันไปได้สุดท้ายแล้วหนูก็เชื่อว่าเนื้อตัวเนื้อเรื่องยังไงมันก็ มันก็ได้ฉายค่ะ ได้ฉายแน่นอน
หลังบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
รักกันดีมาก <laughs> นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนก็คือแบบให้กำลังใจกันหลังบ้านตลอดอะไรเงี้ย
จริงๆมีหวั่นไหวไหมคะกับกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะมันแรงจริง
มีมีช่วงหนึ่งที่ช่วงแรกเลยค่ะ ที่แบบแอบตกใจนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยได้มีการคุยกับทางนักแสดง แล้วก็คุยกับทางพี่ปอนว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นนะอะไรเงี้ยเรามีเราเราจะไม่ได้ฉายจริงไหมอะไรเงี้ย ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่า ยังไงก็ได้ฉาย
ๆอืม
ใช่
อย่างบทล่ะคะที่มีการส่งมาให้เราอ่านก่อนในตอนแรกมันมันเป็นยังไงบ้างเรื่องราวมันมีความสอดคล้องหรือว่ามันมีความที่จะ
มันบุปผา
ไม่เลย ไม่เลย
อืม
จริง ๆ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องจริง ๆ ตอนแรกหนูก็ยังแอบงงอยู่ว่า เอ๊ะทำไมชื่อเรื่องนี้กับตัวเนื้อเรื่องมันมันไม่ได้แบบเกี่ยวกันเลย
ไปด้วยกัน
สุดท้ายก็โอเคเข้าใจละ ก็ค่ะ แต่ว่าที่แน่ ๆ คือมันมีความสวยงาม แล้วก็ความสนุก ความน่ากลัว ความอะไรเงี้ยครบคนที่ได้ดูคุ้มแน่นอน เพราะว่านักแสดงเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอก นักแสดงหลักก็คิวโหดมาก แล้วก็ทุกคนก็ใส่สุดมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
พอหนังมันพ่วงไปด้วย drama ต่างๆแล้วว่ามันมันแอบกังวลไหมว่าผลตอบรับหลังจากนี้หรือว่าเราทำงานมาเต็มที่แล้วมันจะเป็นยังไงหลังจากนี้
หนูมองเป็นในแง่ดีไปเลยว่าหนึ่งก็คืออย่างน้อยมีคนที่จะรอดูเรื่องนี้เยอะแน่ๆ แล้วก็มันเหมือนก็ชอบตรงที่เหมือนแบบหลาย ๆ คนแล้วก็แฟนคลับของพวกเราอะไรเงี้ยคือช่วยกันแบบเฮ้ยพอมันเป็นแฮชแท็กหนังที่ไม่มีชื่อเรื่องทุกคนก็แบบมา support แล้วก็ช่วยกันตั้งชื่อเรื่องใหม่เอาชื่อเรื่องอะไรกันดีนะ
เขาโหวตกันหรือยัง
ทุกคนก็พยายามทำให้มันเป็น mood แล้วก็เป็น energy ในทางที่บวกแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ
มีชื่อไหนที่เราส่งไปบ้างไหมแบบให้นักแสดงด้วยไหมโหวต
ก็มีหนูก็อยากได้สามหมื่นไง <laughs> ที่พี่พรบอก มีแต่แบบโพสต์เล่นๆอะไรเงี้ยแบบผีหยุดยิ้มมั่งหรือว่าเหมือนแบบพอพอเถอะผีพี่เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยก็มีก็มี
เอา เออได้สามหมื่นเลยเหรอให้ชนะอะ
ก็อยากได้สามหมื่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะได้ตำแหน่งนี้ไปได้เงินรางวัลไป
อ่า
ก็กลายเป็นเหมือนแบบอีก challenge project หนึ่งที่ให้แฟนคลับได้มีส่วนร่วมก็ก็ถือมองไปในเรื่องที่ดีแล้วกันค่ะ
การทำงานกับคุณปอนเองหรือกับพี่พิงเองมันมีความสบายใจยังไงบ้าง
อืม ดีมาก หนูรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่แบบดีเลย มีความเป็นมีความเป็นกันเองสูงมาก มีความเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถพูดได้ทุกเรื่องแชร์ได้ทุกเรื่อง แล้วก็การทำงานคือเขาก็ปล่อยให้เราแบบเล่นได้เต็มที่เลยเนี่ยลองเล่นมาก่อน แล้วเราชอบไม่ชอบซื้อไม่ซื้อก็เดี๋ยวว่ากัน มันก็เลยกลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้ทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะดีไซน์แต่ละฉากด้วย ให้มันออกมาแบบไม่ได้เป็นอย่างที่ตอนแรกวางไว้แบบนี้ พอนักแสดงเข้าถึงตัวบทบาทปุ๊บอยากเล่นแบบนี้ เขาปล่อยให้เล่นเลย ก็กลายเป็นว่าเอ้ยอันนี้ซื้ออ่ะกลายเป็นว่าเรามีส่วนร่วมในการที่แบบดีไซน์แต่ละฉากด้วย
ความรู้สึกหลังจากที่แบบเอ้ยตอนแรกรับเพราะว่าเป็นบุปผาตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มันอาจจะกำเนิดขึ้นมาอีกชื่อหนึ่งก็ได้ที่ที่เป็นชื่อนักแสดง ก็อยากให้จดจำในชื่อของนักแสดงในเรื่องมากกว่าค่ะ มันก็จะมีชื่อของเขาอยู่
คิดว่าชื่อเรื่องชื่อเรื่องมีผลกับการโปรโมทการทำงานหนังไหมคะ
ณ ตอนนี้หนูว่าไม่มี หนูว่าไม่มี เพราะว่าหลายๆคนรวมถึงแฟนคลับเองเขาก็เหมือนแบบชื่ออะไรก็ได้อะ ขอให้ได้ฉาย แล้วก็รอ support เต็มที่อะไรเงี้ย
เชื่อว่าตอนที่รับงานนี้เพราะว่ามันเป็นบุปผาราตรีที่เราเคยดู
ใช่ ก็เป็นหนังที่เราชอบเนาะ
พอมันไม่ใช่
คือแบบยิ่งเราชอบดูหนังผีด้วย ดูหลายภาคด้วยอะไรเงี้ย เราก็ชอบเป็นหนึ่งใน หนึ่งในเรื่องหนังผีที่เรารู้สึกว่า พอเราจะได้มาเล่น อุ๊ย ตื่นเต้นจังเลยอะไรเงี้ย ก็ ก็ท้าทายอยู่
เออพอมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
อืม แต่ว่ามันก็ยากไปคนละแบบค่ะ ยากเหมือนกัน เรื่องนี้อีหมูว่าแบบ
สุดๆเลย
สุดแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือลึกเข้าไปอีก แล้วก็โอ้ยากค่ะ ยากมาก หนูว่าใครที่ได้ดูก็น่าจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆอ่ะอืม
เป็นหนังที่ที่เราทุ่มเต็มที่เหมือนกันแล้วแล้วใน part ของคนทำงานพีพีพิงหรือว่าพี่ปอนเองเขามาคุยกับเรายังไงบ้างในมุมของคนที่เป็นพี่น้องกัน
อืม อืม
ให้เราสบายใจในการในการทำงานหลังจากนี้
เขาก็บอกว่าหลักๆเลยเหมือนสิ่งที่ทุกคนกังวลคือเรื่องของการฉายแหละ หนูก็พอเขาบอกว่าแบบได้ฉายแน่ๆ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเขาเองเขาก็มั่นใจในเรื่องของสัญญาในในความถูกต้อง เราเองเราก็เชื่อมั่นในทีมของเราว่าทุกอย่างมันถูกต้องรวมถึงตัวเนื้อเรื่องที่พอเราเป็นคนแสดงเองเราจะรู้เลยว่าโอเคว่ามันมีความสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องหรืออะไรเงี้ย เราก็สบายใจในเรื่องนั้นว่าโอเคมันมันไม่ได้มีความสอดคล้องอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
คิดว่านักแสดงมีส่วนแบกรับในเรื่องที่มันเกิดขึ้นไหม
มีหนูว่าทุกคนก็น่าจะตอนแรกเนาะแต่ตอนนี้คือมันมันโอเคแล้ว ตอนแรกก็น่าจะมีความแบบนิดนึงอะไรเงี้ยนิดนึงก็มีทักแบบไปถามพี่อปูอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยยังไงนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบได้ฉายแน่นอนอะไรอย่างงี้คือทางเขาก็มั่นใจแล้วก็ support กันอย่างดี เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะกังวลทำไมอ่ะเราก็เลยแบบเชื่อมั่นในทีมเราว่ายังไงมันก็ต้องได้ฉายอืม
ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการไหนถ่ายเสร็จแล้วปิดกล้องยัง
เออกระบวนการ
ปิดกล้องแล้วเรียบร้อยค่ะ ปิดกล้องไปนานแล้วค่ะ จริงๆก็คือให้เวลากับเรื่องนี้หนึ่งเดือนเต็มๆเลย แล้วก็ถ่ายกันให้เสร็จปิดกล้องแล้วก็เอ่อเลี้ยงปิดกล้องอะไรกันเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแค่เป็นใช่ แล้วก็ trailer เพิ่งออกมา ก็ผลการตอบรับก็ดีมากๆ แค่เป็นสั้นๆเองงั้นแนะนำว่าใครได้เล่นเป็นชื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ผลตอบรับแบบดีเกินคาดค่ะ ก็รู้เลยว่าแบบทุกคนเขารอจริงๆอะ
ตอนนี้ก็คือแค่รอวันฉายแล้วก็รอชื่อเรื่อง
รอ อืมหนูว่ามันกระหึ่มแน่นอนค่ะ ฝากหนังที่ยังไม่มีชื่อเรื่องด้วยนะคะสำหรับแฮชแท็กนี้ จริงๆเดี๋ยวชื่อเรื่องน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ แต่ที่แน่ๆก็คือ น่าจะเป็นบทที่ไม่ใครไม่เคยมีใครเห็นหนูเล่นแบบนี้ รวมถึงพี่อโป น้องฟรีน พี่เจต เรื่องนี้คือแบบสุดจริงค่ะ แล้วก็เป็นหนังของคนไทยที่ห้ามพลาด เพราะหนูเชื่อว่าเรื่องนี้เราไม่ได้ตีแผ่แค่คนไทยอย่างเดียว อยากจะให้มันไประดับ global เลย ระดับโลกเลยอะไรเงี้ย ให้ต่างชาติสามารถดูแล้วก็เข้าใจถึงวัฒนธรรมหนังผีไทยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ